10 จิตวิทยาเปลี่ยนลุคให้คนเชื่อถือและยำเกรง 1. แต่งตัวให้มีอำนาจ ใช้โทนเข้มเรียบหรู เช่น ดำ กรมเทา ให้ภาพลักษณ์จริงจัง และควบคุมสถานการณ์ได้ 2. ภาษากายหนักแน่น เดินมั่นคง ไม่รีบร้อน หลังตรง ไหล่เปิด แสดงว่าคุณไม่ใช่คนที่ใครจะมาล้อเล่นได้ง่าย ๆ 3. การสบตาที่ทรงพลัง มองตรง สั้นแต่มั่นคง คนจะรู้สึกว่าคุณเด็ดขาดไม่ลังเล 4. ท่าทีสุขุม ไม่แสดงอารมณ์ง่าย คนที่ไม่หัวร้อนไม่โวยวาย กลับทำให้คนเกรงใจมากกว่าคนเสียงดัง 5. น้ำเสียงหนักแน่น ชัดเจน ไม่ต้องดังแต่ชัดและมั่นคง ทุกคำพูดมีน้ำหนักจนคนต้องฟัง 6. พูดให้น้อยแต่ให้มีคุณค่า เลือกใช้คำตรงไปตรงมา ไม่เยิ่นเย้อ ยิ่งพูดน้อยแต่ชัดยิ่งมีอำนาจ 7. รักษาคำพูดและเวลา ทำได้ตามที่พูด สร้างความน่าเชื่อถือและความเกรงใจโดยอัตโนมัติ 8. ไม่ให้ใครเข้าถึงตัวง่ายเกินไป รักษาระยะห่างบางส่วน ทำให้คนรู้สึกว่าต้องเคารพพื้นที่ของคุณ 9. ใช้ความเงียบเป็นอาวุธ ไม่จำเป็นต้องตอบทุกอย่างทันที เงียบให้คู่สนทนารู้สึกกดดันก็ได้ 10. แสดงให้เห็นว่าคุณควบคุมได้ทั้งสถานการณ์ อารมณ์ และการตัดสินใจ คนจะยอมรับและเกรงใจในเวลาเดียวกัน ข้อสรุป ลุคที่คนทั้งเชื่อถือและยำเกรง ไม่ได้มาจากการทำตัวแข็งกร้าว แต่เกิดจากความสงบ สุขุม และหนักแน่น ยิ่งคุณคุมตัวเองได้ คนอื่นก็จะถูกจิตวิทยาให้รู้สึกว่า คุณคือคนที่ไม่ควรประมาท